มา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ ยรำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้าอีกฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ย เพื่อให้เจ้าสบายใจ
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ
และนี่คือช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวครับนะ สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีตอนนี้ขอสวัสดีคุณผู้ฟังและสวัสดีพี่ท็อปด้วยครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีคุณผู้ชมนะที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ไลฟ์กันสนุกสนานไลฟ์กันเข้มข้นไลฟ์กันดูเด็ดเผ็ดมัน
บนะฮะ อืม วันนี้ วันนี้เป็นการดูที่ต้องใช้พลังงานสูงมาก
ทำไมฮะ
อากาศบรรยากาศมันดูดพลังงานสุดๆเลยพี่
ไม่เลยเขาบอกเลยว่าเพราะ
วันนี้พี่มาเปียกไหม
ฉันเป็นวลี
<laughs> ยังไง
ฉันเป็นวลีก็เดินฝ่าสายฝนมาฉันฉันนึกว่าจะถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงของมาริวันอยู่
เดินอยู่กลางลมฝน
กลางลมฝน
<laughs> ผมนี่แบบโอ้โห
ไม่ไม่ พออากาศแบบนี้เราจะต้อง
ใช่
เราจะต้อง active
อ๋ออ่ะสู้มันใช่ไหม
ถ้าเราไปนอยเออถ้าเราไปนอยเออเพราะว่ามันไม่ใช่วันหยุดแต่ถ้าวันแต่ถ้าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเราจะนอยได้
มันจะงอยตามเออจริง เราจะไม่ลุกจากที่นอนเลยนะ
เช่นเราจะเน่า
เออเราจะนอนนอนให้หมอนแตกโอ้โหนอนให้หมอนแตก
เคยเคยเป็นไหม เออ หรือบางทีเอาพูดตรงๆว่าบางทีเราจะเน่า
อ่า
ประมาณประเภทบอกว่าอ่ะฉันยังตื่นมาฉันก็จะทำนู่นทำนี่ฉัน
น้ำไม่อาบอะไรปล่อยแล้วนอนไปเรื่อยไปอ่า
ฉัน ฉันก็แค่แปรงฟันแปรงฟันเสร็จก็มาดื่มกาแฟแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็คือใส่ชุดนอนนั่นแหละไปทั้งวันเขาเรียกว่าวันเน่า
อ่า เออ เพราะอากาศแบบนี้เนอะมันแบบว่าบรรยากาศมันชวนนอนบรรยากาศมันแบบเย็นๆเขาบอกว่าวันนี้เมื่อตอนตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณตีสี่พายุมันเข้าที่ประมาณเวียดนาม
ใช่ เออ เออ อ่าใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยตอนบนเอยอีสานตอนบนเอยวันนี้น้ำฝนค่อนข้างที่จะหนักน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ
เนี่ยเขาก็ ใช่เขาก็มีเอ่อเรื่องราวของคำเตือนที่ออกมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของอ่าเจ้าพายุเนี่ยนะฮะก็คือวิภา
ใช่ครับ ชื่อวิภาใช่
อ่านะฮะเป็นพายุโซนร้อนที่ปกคลุมที่อ่าวตังเกียนะฮะแล้วก็ขึ้นฝั่งไปแล้วที่เวียดนามตอนบนในวันนี้
อืม ใช่
นะส่งผลนะฮะทั้งเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากเลยหนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครนครพนมแล้วก็รวมทั้งที่กาญจนบุรีจันทบุรีตราด
นั่นแหละ อืม โห มาถึงแถวนี้เลยนะอ้อมๆมาเลยนะ
หมด ใช่ นะจะมีฝนตกหนักมากด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
และก็มีน้ำสะสมและน้ำป่าไหลหลาก ใครที่เคยแบบ
อยู่บนภูขงภูเขาอ่ะแถวแถวทางภาคเหนือที่ผ่านมาเนี่ย
หรือว่าใครที่ ตรงไหนที่เคยท่วม
เออ ต้องระวัง
มีโอกาสท่วมอีก
ใช่ครับ
เพราะว่าน้ำมันเยอะจริงๆนะฮะกับ
น้ำป่าไหลหลากด้วยเหมือนกัน
เรื่องราวของพายุโซนร้อนวิภานะครับส่วนใครที่จะไปทะเล
อ่าฮะ
ช่วงวันสองสามวันนี้นะฮะ
อ่า
ต้องระวังเลยเฉพาะทะเลอันดามัน
นี่
คลื่นสูงสี่เมตร
ใช่ เมื่อกี้ไม่ต้องอันดามันเลยครับ เอาแค่อ่าวไทย เมื่อกี้เลยคุณกบเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยฟังอยู่ด้วยพอดีเนี่ยเขาอยู่ชลบุรีอยู่สัตหีบ
วันนี้ก็ถ้า
เขาส่งมาบอกเลยบอกว่าถ้าใครทะเล
ถ้าอ่าวไทยวันนี้สามเมตร
ใช่ <laughs> เขาบอกเลยว่าใครมาทะเลเลี่ยงๆก่อนเลยนะครับอย่า
วันนี้ไม่ควรไม่ควรออกเรือเลย
อย่าลงเลยอ่ะ เออ เพราะว่าคลื่นมันมีโอกาสสูง
เออ
สองถึงสาม เมตรเลยนะ เมื่อกี้จากสัตหีบสดๆเลยด้วยมั้ยฮะ เมื่อกี้เนี่ยที่เขาฟังกันอยู่เลย แล้วส่งข่าวมาบอกกัน
ใช่นี่แหละนะฮะวันนี้ทั้งอ่าวไทยและก็อันดามันเลยนะฮะ
ครับ
สามเมตรกับสี่เมตรไล่เรียงกันไป
เออ
นะฮะอ่าดังนั้นก็วันนี้ก็ฝากเตือนก็ถ้าเกิดว่าใครจะไปอ่าข้ามกงข้ามเกาะวันนี้ก็พักก่อนถ้าเกิดไปเรือเล็ก
ใช่ครับ รวมทั้งนี่แหละ
เออ
ใครอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอยู่แถวๆไหนฝนตกไหมส่งข่าวมาบอกเรากันได้นะ ในช่องทาง
ใช่
YouTube นี่ก็ได้เลยด้วยนะครับนะ ทักทายทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทางโทร <coughs> ไม่ใช่โทรศัพท์ โทรทัศน์ <laughs> จะบอกทักทายทุกคนทางวิทยุนะครับ ที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์ แล้วก็ทางโทรศัพท์ที่ฟังกันอยู่ทางแอปพลิเคชัน
ค่ะ
และตอนนี้เลยด้วยนะครับนะในช่องทางของ YouTube นะครับ เข้ามาที่ YouTube แล้วก็จะเจอเราสองคนนะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่าคนลูกทุ่ง เห็นอันไหนที่มันกระพริบกระพริบอยู่กดแปะเข้าไปเลยอย่าดูผิดอันนะ เป็นไลฟ์นะครับน้ำใหม่ของวันนี้เลยด้วยเหมือนกันนะครับเข้ามาทักทายและเข้ามาส่งข่าวกันได้เลยด้วยว่าฟังกันอยู่ที่ไหน
อืม ใช่ อืม
ฝนตกไหมตอนนี้นะครับ
อ่าทักทายกันก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณศิรดานะเข้ามาก่อนเลยคนแรกเลยนี่ป้าแป๋วก็มาแล้วค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็ยังมีคุณนาราคันธปราชจากเชียงใหม่
ครับผม
นะพี่สุรัตนาจะทักมาทำไมฮะ
นั่นสิครับนั่งอยู่ข้างๆนี่เลยด้วยนะฮะ
<laughs> วันนี้พี่สุรัตนากับ
พี่แมวแล้วก็พี่พรนะฮะ
พี่แมว มากันที่นี่เลยนะฮะ
แวะเวียนหาของอร่อยมาฝากกัน เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลากชวนเทอร์โบไปไว้ลงไปกินข้าวก่อนเลยปล่อยพี่ไว้นี่แหละ
อ่า เราไปกินข้าวกัน นะฮะ ใครบอก ใครบอกฉันจะให้มานั่งกินตรงนี้
<laughs> อะไร <laughs> โหดแท้ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนด้วยนี่ประจุกประจุก
มาประจุมา
ประจุกก็มานี่คุณระเบียบกินขจร สวัสดีค่ะ คุณท็อปน้องกี้นะฮะ
อ่าคุณสุริยันจันทรา
นี่ดีเจล็อกกี้ฝากถามดีเจท็อปด้วยครับแหมอะไรเนี่ยเห็ดเป็ด
เห็ดเป็ด
เออ
ก็เอาเป็นว่าเห็ด
เมื่อกี้เพลงยายฉิมเก็บเห็ดนะ
เห็ดเป็ดก็
เห็ดเป็ด เห็ดโคนอะไรเนี่ย เออมันเป็นยังไง
เออเห็ดเป็ดเป็นยังไงล่ะฮะก็คือเห็ด ก็คือเป็ดกินเห็ดก็เรียกว่าเห็ดเป็ด
เอาแล้วมันไม่เรียกเป็ดเห็ด
ไม่ได้เพราะเราให้เกียรติเห็ดก่อน
อ๋อ ก็เลยเรียกเห็ดเป็ด
ใช่เราต้องให้เกียรติเห็ด
<coughs> นั่นแหละคุณสุริยันมันเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ ใช่ถูกต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ
<laughs> ถูก
สวัสดีคุณมาลัยทิพย์ค่ะ
คุณ สวัสดีด้วยครับ คุณพี่มาลัยทิพย์
แล้วก็มีคุณหนุ่มอันเมืองเลย
คุณหนุ่มอ่านส่งมาทักทาย พี่ล็อกกี้คุณท็อปด้วยนะครับนี่
อ่า
แล้วก็คุณศิรดาด้วยนะจ๊ะ ขอเพลงมา นี่ป้าเผาป้าเผาเมื่อกี้ก็แจ้งมาแถวแถว
อืม
เอ่อ อะไรนะ แถวแถวพระประแดง
อ่า
ฝนตกด้วยเหมือนกัน
แม่หน่อยมาลัยทิพย์สวัสดีด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อวิสิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อ นะฮะ
นะน้องหมวยมาล่ะ
พี่หมวยก็มาแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะคุณรณชัย
เออน้องหมวยมีใจก็ตามมานะฮะ
อ่า
ถ้าไม่ไม่มีใจก็อยู่บ้านไป
ไม่มีคนนี้ไม่มี
อ่า
ไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอนี่เขาบอกว่ามาท้ายๆแต่ไม่ต้องโดนขยี้ใครบอก
นี่คนนี้เขาไม่มา
มาวันนี้ใครที่มาช้า
ครับ
โดนเลี้ยงหมูกระทะ
ว้ายตายแล้ว อ๋อเนี่ยคือเหตุผลที่เขาไม่มาไง
<laughs> อ๋อเหรอเออเออเออไว้โดนเลี้ยงหมูกระทะ
เออ ของเดิมก็ยังคาอยู่
เออใช่ถูก
ของใหม่ก็ไม่รู้ยังไง
ใช่น้ำจิตน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเหือดแห้งเออ
คาไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> อ่ะสวัสดีไปยังป้าตุ๋ย
อ่าสวัสดีป้าตุ๋ยด้วยนะครับนะเข้ามาทักทายกันนะครับ
อ่าแล้วก็มีคุณนุเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าใหม่มาใช่ไหมคุณนุ
ใช่ครับคุณนุมหาชัยบอกว่าแถวมหาชัยวันนี้ก็ตกมาตั้งแต่ตีสี่เลยด้วยเหมือนกัน
อ่า ใช่สวัสดีพี่แมวด้วยฮะ
พี่แมวนี่ก็อยู่ข้างๆห้องนี้เลยด้วยนะครับ
วันนี้ วันนี้พี่แมวแต่ตัวสวยมาเลยนะฮะเออ
อ่าใช่ครับมาชะแลมเลยนะฮะได้ข่าวยังไม่นอนเลยด้วยนะครับ
ฮะจริงเหรอ
ใช่
อ๋อเขาต้องมามาทำกับข้าว
เตรียมกับข้าวด้วยแล้วก็เขาตื่นเต้นหน่อย
อ๋อทำไม
เดี๋ยวเพราะนี่เขาไม่เคยมาที่นี่
อ๋อไปครั้งแรกแต่เมื่อกี้นี้เข้ามาก็แบบโอเคนะเออนะครับแล้วก็ยังมีสายน้ำด้วยฮะ
พี่แมวเพิ่งเคยมา อ่า พี่สายน้ำนะครับสวัสดีทักทายมาด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีพี่หน่อยมาลัยทิพย์นะครับนะแล้วก็ยังมีคุณหนุ่มอ่านเมืองเลย
อ้าวคุณก็บอกให้ไป birthday to you
อ่าพี่จิน
อ๋อพี่จินเหรอ
วันนี้วันเกิดพี่จินปอเปีย
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ
ครับใช่ ดีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดนะครับผมตอนแรกก็ไม่ทราบ
อ่าให้ไป birthday พี่จินด้วย
แต่ว่าพี่นายเขามา birthday นะครับก็เลยทราบเหมือนกัน
อ๋อวันนี้เหรอ
ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะผิดวันหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเอาพี่จินเขาบอกว่าขอบคุณค่ะก็เลยอ๋อแปลว่าถูกวันแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
นะคุณอ๋องคุณอ๋องไทยศรีสะเกษ
นะครับ บอกว่า
กำลังออกส่งของแล้วครับวันนี้วิ่งเส้นราชบุรณะท่าพระเยาวราชสะพานขาวราชพฤกษ์จบที่บางบอน
อืม
ส่วนการจราจรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับพี่ท็อป
อืมนะฮะ
แล้วก็นะฮะยังมีจากนี่เมื่อกี้พี่หมวยแล้วเลยด้วยนะครับคุณทิติรัตน์หรือว่าคุณรัตน์
อ่า
<coughs> บอกฟังอยู่ด้วยจ้านะจากคุณรัตน์นะครับแล้วก็พี่นาด้วยนะครับฟังอยู่มาทักทายกันนะครับ
อ่าแล้วก็มีน้องหมวยบอกว่าสาทรฝน ตกไม่หยุดเลย
โอ้ตอนนี้สาทรยังตกอยู่แปลว่ารถต้องติดนะเพราะขนาดว่าฝนไม่ตกรถยังติดเลยนะครับสาทรเนี่ย
แน่นอน น้องนาท่าข้ามก็มาแล้วฮะ
มาแล้วด้วยนะครับพี่หมงก็บอกว่าสวัสดีทั้งสองคนมินบุรีตอนนี้ฝนตกหยิมหยิมปล่อยๆสลับกันบ้างสบายๆนอนฟังเพลงโหนะบรรยากาศนี้นี่อิจฉาพี่หมงเลยอ่ะ
อ่า
ฝนตกปล่อยๆหยิมหยิมแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบว่าเออแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับนอนชิวๆเลยตากผ้าก็ตากไม่ได้
ยายฉิมเก็บเห็ดไป เออดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูพื้น ถูพื้นก็ยังถูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเปียกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เพราะมันเปียก เออ ซ่อมหลังคาก็ขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลื่นตกลงมา
ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะเดี๋ยว ใช่โอ้
เออวันนี้ต้องทำอะไรฮะ
แจ๋ว วันนี้วันของพี่หมงจริงๆ
วันนี้ขัดห้องน้ำครับพี่หมงพี่แต๋วฟังอยู่ครับพี่แต๋ว
หนักกว่าเดิม
พี่แต๋วครับวันนี้อยากให้พี่หมงว่างครับขัดห้องน้ำครับ
<laughs> หนักกว่าเดิม
ฝนตกฝนตกก็ขัดห้องน้ำได้ครับ
เพราะว่าห้องน้ำเออเมื่อเอออาฝนไม่สาด
เออผมไม่สาดไปขัดเลยครับขัดให้เอี่ยมเลยนะฮะอย่าให้มีคราบอะไรใดๆเลยนะฮะ
ปวดแท้ว่ะ นะคุณซาซ่าบอกสวัสดีค่ะเพชรเกษมนี่ก็ตกตลอดเลยด้วยเหมือนกันนะครับนะน้องจิ๊บก็บอกว่าครับนะแถวแถวบางพลีนะฮะฝนก็ตกไม่หยุดเลยด้วย
อ่านะ ใช่มหาชัยก็ตกมาแล้วก็น้องนาก็บอกว่าท่าข้ามตกไปปรอย
นี่ ท่าข้ามด้วยเหมือนกันโอ้โหนี่หลายที่เลยนะพระประแดงก็ยังตกอยู่นะป้าเผาก็ยังแจ้งมาตอนนี้จริงๆวันนี้ถ้าจะตกทั่วทั้งกรุงเทพนี่คุณธนบัญจันลีมาไกลเลยครับพี่
ค่ะ
พิษณุโลกก็ตกอยู่เหมือนกัน
โอ้เหรอว้าย
นะยิ่งทางเหนือนี่ยิ่งตกหนักเลย
เออใช่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไง
เพราะว่าพายุเมื่อสักครู่นี้เข้าจากทางเหนือเป็นหลักเลยด้วยนะครับนะ
อ่าพี่แมวก็บอกแชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่แมวด้วยนะครับคุณรณชัยอ่ะคุณได้ทิพย์ว่าไงฮะ
คุณเนติทิพย์ คุณเนติทิพย์ เปียคง
ว่า
อ่ามาสวัสดีด้วยแล้วก็มีคุณรณชัยบอกว่าดูสิสัญญาณชัดเจนดีอ่าวันนี้ขนาดฝนตกก็ยังสัญญาณชัดนะ
ชัดเจนดีด้วยเหมือนกันนะครับแม่นันสวัสดีจ้าน้องร็อกกี้น้องท็อปนะจากแม่นันก็มาทักทายกันด้วยนะครับ
เออ อืม อ่า
แล้วก็ยังมีโอ้โหนี้
โหวันนี้คนเยอะมาก
เยอะมากเพราะว่าบรรยากาศน่านอนทุกคนเลยมาแอบนอนแล้วก็ฟังวิทยุหรือว่าฟังโทรศัพท์กัน
ไม่ทำงานกันเหรอ ไม่ทำงานกันเหรอ
แอบไงก็ใช้คำว่าแอบ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออ
แอบหนีมานี่คุณศิรดาอีกด้วยนะครับทักทายนะครับนะพี่ท็อปแล้วก็ร็อกกี้ด้วยนะครับขอเพลงมาด้วยนะครับ
อืม อ่านะฮะอ่าโอเคและในช่วงแรกของเราต้องขอขอบคุณก่อนเลยนี่ฮะ
ใช่ครับนี่เลยครับนะฮะกับท็อปกี้ขยี้ข่าวครับขอขอบคุณครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราแม่แจงเครื่องดื่มมะตูมผงสำเร็จรูปตราแม่แจงและเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปตราแม่แจงด้วยนะครับนะ
อืม ใช่นะฮะ
วันนี้สำหรับในช่วงเวลาท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับในช่วงต้นๆเราก็ทักทายกันแล้วก็รายงานสภาพจราจรและสภาพอากาศที่วันนี้
อืม
ฝนตกมาตลอดโอ้โหนี่ยิ่งส่งมาเลยนะพี่ออยบอกบ้านแพ้วตกตั้งแต่ตีสามถึงตีสี่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกตกเลยด้วย
อืม ค่ะ อ่านะฮะ
และนี่คุณสัญชัยคุณสัญชัยบอกว่าแถวแถวรามอินทราตกปล่อยๆคุณศิรดาก็บอกว่ารามอินทรากมเก้าสัญญาณชัดเจนดี
อ๋อก็ชัดนะฮะเพราะว่าเสาเราอยู่ตรงกิโลสี่นี่นะฮะ
ใช่ครับ <laughs> เออ
<laughs> เสาเราอยู่ตรงนี้นะฮะเออนะฮะอ้าว
มา
มาดูเรื่องราวข่าวแรก
ครับ
ในฐานะเจ๊แก่ขายของออนไลน์
อ่า
นะฮะขายของขายของล่าสุดนี้นะฮะ
ทำไมครับ ทำไมครับ
เวลาจะขายของเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องดูชื่อให้ดีว่าเราจะต้องโอนไปที่ใครถูกไหม
อ่ะถูกสิไม่งั้นเดี๋ยวโอนผิดเอ่ยโดนมิดเอ่ย
เออ โอนผิด โดนมิดเอยส่วนใหญ่ก็จะอย่างนั้น
ใช่ครับ
ล่าสุดพี่เปิ้ลนาคร
พี่เปิ้ลนาครศิลาชัยเนี่ย
พี่เปิ้ลนาครเนี่ยฮะ
หม้อแม่จูนป่ะ
ฮะ
หม้อแม่จูน
ใช่
นี่เขาขายอยู่หม้อแม่จูนไม่ได้ขายหม้อนะ
อืม ฮะ
เดี๋ยวบอกให้ว่าขายอะไรทำไมครับพี่
เออ คืออย่างนี้คือพี่เปิ้ลเนี่ย
ฮะ
อยากกินเอ่อเครื่องแกงพี่เอกชัย
อ๋อเอกอร่อยอันนั้นเอกอร่อย
เอกอร่อยเออเห็นเขารีวงรีวิวกันแบบเอออยากกิน
เขาเป็นแกงทั้งคู่ไง
ใช่ถูก
ของพี่เปิ้ลเนี่ยเขาทำหม้อแม่จูน
เออ
ก็เป็นแกงผมจำไม่ได้แกงอะไรไม่รู้แกงป่าหรือแกงอะไรหรือแกงเผ็ดเนี่ยจูนเนี่ยคือชื่อของภรรยาไง
เออเออเออ อืมอืมเออเออ
แกก็เลยใช้ชื่อว่าหม้อแม่จูนแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้เหมือนกันอ๋อพี่เปิ้ลเขาอยากกินเอกอร่อยบ้าง
เออ เอออยากกินเอกอร่อยแล้วก็อาจจะแบบเออไปไปกินเนี่ยพวกอะไรนะพวกเออเคยกะปิอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แกงใต้ อ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะกับแกงไตปลาอะไรอย่างงี้เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ นะเขาก็เลย F ไป F ไปแล้วส่งสลิปไป
อ่า ครับ
อ่าส่งโอนไป ล่าสุดสี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
ไปซื้อมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งกระปุก
กะจะซัดเอกอร่อยให้เต็มที่
อ่าอันนี้อร่อยแล้วก็เออเขาแอดมินเนี่ยไอไอไอเพจเนี้ยเขาเขาก็บอกว่าให้โอนไปที่บัญชีนายเอกชัยศรีวิชัยตึ๊ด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 
ของเออ อา
ก็โอนไปเอ๊ะทำไมไม่ได้วะ
ทำไมไม่มาสักทีวะ
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เอ๊ะสองอาทิตย์
ทำไม ทำไมไตปลากูมันไกลจังวะ
เออ
เออ
ก็เลยสะกิดไปถามพี่เอก
ถามเองเลยส่วนตัวเลย
พี่เอก เออพี่เอกพี่เอก
วันที่แล้วผมสั่งไปอะพี่
เออพี่สั่งกับพี่ทำไมเออทำไมแอดมินพี่ยังไง
เออ ทำไมมันไม่มาหรือเออ
หรือมันของมันตกหล่นหรืออะไรยังไง
หรือบางทีเป็นห่วงด้วยไง เกิดเดี๋ยวแอดมินพี่นิสัยไม่ดีไปทำแบบนี้กับคนอื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะเสียชื่อเอกชัย
เออแต่ว่าไม่หรอกบัญชีมันต้องอยู่ในบัญชีพี่สิ
เออ เออใช่
ก็เอกชัยศรีวิชัยแต่ทำไมพี่ได้รับตังค์ผมไปแล้วทำไมพี่ไม่ส่งของให้
เพราะมันเอกชัยศรีวิชัยนี่เออ เออ มันเกิดอะไรขึ้นอะพี่อยากรู้เลย
เออหรือยังไงของมันตกหล่นหรือเปล่าหรือว่าเออของมันขาด
อา ตกหล่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดโอนชื่อแบบเนี้ย
เออ
อ่ะ แล้วเป็นยังไงจริงๆ
จะมาโอนชื่อเอกชัยศรีวิชัยเลยแต่ไม่ได้ของ
เป็นไง ก็ใช่อะสิเอก เออ นั่นน่ะดิ
ทักไปหาเอกชัย
ดีเลยครับ
เอกชัยบอกไหนดูซิยังไง
ส่งสลิปมาให้ปั๊บ
ส่งสลิปมาดูซิยังไงโอนให้วันไหนยังไง
อ่า
จะได้ไปดูเด็กแล้วอาจจะตอบว่าลืมแพ็คหรือเปล่า
อ่า
ทำรายชื่อลูกค้าตกไหมเออปรากฏว่า
ตกหล่นหรือเปล่า ทำไมครับ
เปิ้ลนาครส่งสลิปไปเป็นสลิปเอกชัยศรีวิชัยจริงๆ
ครับ ครับ
ก็ยืนยันเลยว่าผมโอนให้เอกชัยศรีวิชัยเอกชัยก็ตบโต๊ะ
พาบเขาให้และบอกว่า
ปาบเข้าไป ชื่อกรู
ชื่อว่า
คือ บุญรอบศรีวิชัย
<laughs>
เวลาจะสั่งเอกอร่อยใดๆต้อง
ใครก็จะไปรู้
ก็ แต่ว่าพี่เอกเขาก็ออกมาบอกบ่อยๆนะ
แต่ว่าเชื่อผมเถอะว่าเนี่ยดูนี่เนี่ยขนาดคนในวงการแท้ๆเลยเนี่ยเออ
ด้วยกันเลย
นาครศิลาชัยยังไม่รู้เลย
ไม่ แสดงว่าไอ้มิตรเนี่ยมันต้องไปใช้ชื่อเอกชัยศรีวิชัยจริงๆจริงๆ
ทำอะไรมาขนาดไหนแล้วด้วยเนอะเออ
ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนนามสกุลมาเป็นศรีวิชัยแล้วก็ไปชื่อเป็นเอกชัยเลย
ผมก็ไม่รู้แต่
นายเอกชัยศรีวิชัย
ศรีวิชัย
คนก็หลงเชื่อว่าเป็นบัญชีเอกชัยไง
ใช่ แต่จริงๆแล้วคุณเอกชัยศรีวิชัยหรือเอกชัยที่เขาชื่อ
บุญรอบ
บุญรอบ
ตามชื่อบัตรประชาชน
ศรีวิชัย <laughs> ใช่
แล้วก็เวลาเขาไปเปิดบัญชีก็ต้องเป็นบัญชีบุญรอบถูกป่ะ
บุญรอบสิอ่าเพราะว่าชื่อมันต้องตรงตามบัตรประชาชนนะครับ
เออ
กับ อ่า ชื่อบัญชี
เนี่ยก็เลยฝากย้ำเตือนไว้ถ้าจะสั่งของกับพี่เอก
อ่า
เอกอร่อยจะเป็น product ต่างๆใดๆต้องบัญชีเดียวคือบุญรอบศรีวิชัย
บุญรอบนะ ไม่ใช่เอกชัยนะ
เออบางคนมาเห็นอุ้ยเอกชัยเอกชัยนึกว่าปรากฏว่า
ของแท้แน่นอน
ใช่
นั่นแหละเอกชัยแต่ตัวของมิตรเลย
เออนะดังนั้นใครที่โอนไปบัญชีเอกชัยศรีวิชัยถือว่าปลอมนะฮะ
ถือว่าโดนนะครับ
โดน
แปลว่าเจอเพจปลอมแล้วอะสิ
ไม่ใช่ทั้งเพจปลอมแล้วก็บัญชีก็ด้วยไง
เพจปลอมบัญชีปลอมเลยนะตอนนี้
บัญชีก็ปลอมเพราะบัญชีเนี่ยเป็นชื่อนายเอกชัยศรีวิชัยและธนาคารไทยพาณิชย์ตึ๊ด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 
แล้วก็แล้วก็ชื่อเอกชัยจริงๆ
ชื่อเอกชัย
แต่เอกชัยจริงๆไม่ได้ชื่อเอกชัย
ใช่
<laughs> จริงๆเอกชัยชื่อบุญรอบไม่งงไม่งง
งงไหมไม่งงนะ ไม่งงแต่เขาก็เลยออกมาบอกว่าถ้าจะสั่งกับพี่เอกเนี่ยต้องเป็นบุญรอบศรีวิชัย
อ่า
เท่านั้นไม่ใช่เอกชัยศรีวิชัย
อ่านะครับนะ
เออ
ให้ทราบโดยทั่วกันเลยด้วยนะครับ
ดิฉันก็กล่าวว่าฉันจะไม่เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
แต่ของผมรอดละ ของผมไม่ต้องบุญรอบ
ฮะ ทำไม
นี่ของผมนี่นะฮะ มีผัดสตอจากพี่แมว
อ๋อ ไม่แคร์ไม่แคร์ไม่แคร์ world
เลยรอดไป
เออนะฮะ
<laughs> เลยรอดจากมิตรไป
ใช่นะฮะอ่ะอ่ะแล้วก็เลยเอาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟัง
จริงๆต้องบอกถือว่านอกจากเล่าสู่กันฟังแล้วเตือนภัยด้วยนะครับเตือนภัยของให้กับคุณผู้ฟังด้วยเพราะใครจะไปรู้คุณผู้ฟังที่เราฟังกันอยู่ตอนนี้เผื่อเย็นนี้กำลังคิดอยู่เลยว่าแหมจะสั่งเอกอร่อยมาทาน
อืม อ่า อ่า
จะได้รู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งเอกอร่อยเนี่ยจะต้องชื่อบุญรอบศรีวิชัย
เท่านั้น
นะครับไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่เอกชัยศรีวิชัยถ้าอันนั้นเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะครับ
อืม
นะ
นะฮะเออนะฮะอันนี้ก็นี่ขนาดคุณเปิ้ลนาครนะ
เออ ครับ
เออเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไป
คนในวงการด้วยกันเป็นพี่ๆน้องๆเออ
ยังไปทักถามกันได้ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้จักเอกชัยก็เรียกว่าเอกชัยโกงนะถูกไหม
แล้วเขาก็เอาไปว่าไปแอบว่าทีหลัง
อ่าเนี่ยโอนตังค์เอกชัยแล้วแต่ไม่ไม่ได้ของ
เออเนี่ยแหละ
อย่างนี้ไง
ถูกต้องเลยครับ
เออเห็นไหมเหมือนแบบเนี่ยสุรบดินทร์จะมาเลยโอนให้สุรบดินทร์เลยซื้ออะไรเนี่ยอีเอฟล็อกกี้เอฟริติงเนี่ย
นี่ เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ของ
เออที่ไหนได้
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออใครจะรู้
เออ เออ
จริงๆเป็นแบบ Goodie Everything
แล้วเวลาโอนแกให้โอนโอนที่ไหน
<laughs> อะไรนะครับ
สุรบดินทร์สมบัติเจริญงี้เลยปะ
ไม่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 พอมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าระบบมันเป็นเพจมันจะต้องโอนให้กับบัญชีแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบ
อ่า
TikTok มันจะต้องไปที่ส่วนกลางก่อนครับ
เอาไปสิทธิ์คนกลางก่อนอ๋อไปที่นู้นไปตะกร้านู้น
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับแล้วก็ค่อยกระจายออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะเออคนเราระบบกัน
อ่า ได้นะฮะอ่ะโอเคนะฮะและในช่วงแรกกับข่าวนี้นะต้องขอขอบคุณด้วยกับแม่แจง
นะครับ ครับผมนะกับเครื่องดื่มนะฮะมะตูมผมมะตูมผงสำเร็จรูปเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปและเครื่องดื่มเก๊กฮวยผงสำเร็จรูปตาแม่แจงครับนะสำหรับในเรื่องราวของใครก็แล้วแต่ที่ช้อปปิ้งกันทางด้านออนไลน์นะครับนี่แล้วยังมีทักทายกันมาอีกด้วยนะฮะพี่แหม่มสุพรรณก็เพิ่งมาพี่อ้อยออกมากี่ทักกันนี่หว่าพี่มาลัยทิพย์นะคุณละเอียดธรรมศรีบอกฟังอยู่เหมือนกันนะครับพี่ท็อปนะแล้วก็ยังมีนี่คุณสุริยันเอกชัยปอมบุญรอดจริง
อืม อืม เออ
นะ
บุญรอบบุญรอบ
แล้วก็คุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับมาทักทายทุกคนเลยด้วยนะครับ
เออ นะฮะอ้าว
มีข่าวด้วยใช่ไหมเนี่ย
มาที่ข่าวที่สองของเราซึ่งข่าวนี้สนับสนุนโดยงาดำอินน่าฮะคุณภาพชีวิตดีขึ้นเริ่มที่งาดำอินน่าสุขภาพดีดื่มง่ายอร่อยจากธรรมชาติเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกว่าดียังไง
ข่าวที่สอง ใช่ ทางพี่เลยนะ
เออใช่ถูกต้อง
อ่าเครื่องดื่มแล้วก็เนี่ยสุขภาพแบบนี้เลยด้วยเนี่ย
เนี่ย ล่าสุดนี้ลูกค้าส่งตัวที่ผสมอพอกเกอรี่มากินแล้วอร่อยมาก
คือเป็นงาดำแต่แทนที่เป็นงาดำเฉยๆเป็นผสมบรอกโคลีอย่างเงี้ยหรอแล้วก็ใส่ในน้ำร้อนเงี้ยหรอ
แล้วผสม พอกเกอรี่ด้วย ใส่น้ำร้อนแล้วก็ดีเลย
แล้วก็ดื่มวืบเข้าไปอย่างเงี้ย
เป็นธัญพืชอย่างเงี้ยดีมาก
ทางพี่เลยเนี่ย
ขอบอกเลยว่าดีสุดๆนะฮะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอินน่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาคุยกันมีคำถามมาถามฮะ
อะไรอีกฮะ
เขามีการจัดอันดับสิบประเทศที่ผู้ชายนอกใจเมียมากที่สุดคุณคิดว่าประเทศอะไร
สิบประเทศเลยเหรอ
ในฐานะที่คุณมีเมียมากมากกว่าหนึ่งคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวสิเออเอาโอ้ไปไม่ถูกเดี๋ยวนะแล้วให้ทายประเทศไหนอันดับหนึ่งสองสามหรือว่าอันดับเท่าไหร่
เออ ใช่ใช่ใช่หนึ่งสองสามเนี่ยคุณคิดว่าอ่า
เอาไม่เรียงแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้อ่ะเอาเอามั่วๆก่อนมั่วๆก่อน
อ่า อันนี้รวมฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เอาหมดทั้งโลกเลยนะอ่าเมียมากเมียน้อยเอาหมดนะ
เอาหมดทั้งโลกเลยนะเออ เออใช่ประเทศไหนที่นอกใจเมียมากที่สุดอันดับหนึ่ง
เออนอกใจเมียมากสุดอันดับหนึ่งก่อนนะ
แฟนๆที่ทายกันมาได้นะ
ผมเออทายมา
เออทายกันมาได้นะ
ผมเดาอะว่าใช้แบบหลักการเลยนะ
เออ
เอาแบบใช้แบบหลักการเลยนะ
เออ
หนึ่งเมืองจีน
เพราะประชากรเขาเยอะ
ถูกต้อง
อ่าคิดว่ามันก็เลยมีโอกาสที่จะไปนอกใจกัน
อ่า ถูกต้องอ่า
เหมือนกับเจ๊หงอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นเนี่ยดูนึกเจ๊หงเป็นต้นเนี่ยใช่
เอออ่ะอ่ะแกคิดว่าหนึ่งเป็นจีน
ดูสิ อ่า อ่าสองเป็นอเมริกา
สอง อเมริกาเพราะว่าประชากรก็เยอะ
เยอะเหมือนกัน
อ่า
อ่าสามอันเนี้ยคิดไว้แต่แรกอันนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะ
และ อ่าคือ
อินเดีย
เออเพราะอินเดียนี่สามารถมีเมียได้หลายคนใช่ไหมใช่ไหม
อ่า จริงๆถ้าเมืองไทยนะถ้าเกิดประชากรพอกันเนี่ยผมคงไทยเมืองไทย
เออ อันนี้เขาวัดวัดจากทั่วโลกเลยนะ
อันนี้เขาวัดทั่วโลกผมก็เลย
เออวัดจากทั่วโลกเลยนะ
เลือกประเทศที่มีคนประชากรเยอะไว้ก่อน
อ่าไว้ก่อนใช่ไหมหนึ่งเป็นจีนสองอเมริกา
อ่า เพราะไม่นานเนี้ยมันเพิ่งมีข่าวผมจำไม่ได้น่าจะอเมริกาหรือประเทศไหนคอนเสิร์ตโคเพล
อ๋ออ๋ออ๋อที่ที่ซีอีโอใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้วเวลาที่เขาไปคอนเสิร์ตอะเวลาเขาไปคอนเสิร์ตกันอะคุณผู้ฟังเคยไปใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีกล้องจากบนเวทีอะคอยจับอารมณ์คนข้างล่างเวลายิ้มเวลาหัวเราะเวลาร้องเพลงตามเขาก็มีกล้องไปจับอยู่คู่หนึ่งกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอุ้ย
เขาจะมีกล้องจับคน เอออะไรเงี้ยเออ เรียงกันเลย
in love เลยพอกล้องจับปุ๊บมันก็จะขึ้นจอใหญ่
จอใหญ่เลย
พอมันขึ้นจอใหญ่ปุ๊บมันกอดกอดมาอยู่ดีมันดีดกระเด้งออกจากกันเลยปรากฏว่า
ปังเลย เป็นซีอีโอ
เป็น ซี อี โอ ของบริษัทกับฝ่ายบุคคลของบริษัท
กับเอชอาร์ ซึ่ง
และทั้งของคน
แอบกินกัน
มีครอบครัวอยู่แล้ว
รายการทั้งคู่แต่ว่ามาสวีทกันในคอนเสิร์ต
แอบมาดูคอนเสิร์ต
แกก็ด้วยระวังเหมือนกัน
เกม
แกก็ด้วยระวังเหมือนกัน
โอ้ยพวกนี้ปลายแถว
อ่า
ไม่ใช่
อ้าวมาเฉลยเลยจ้ะ
อ่ะสามประเทศมีที่ไหนบ้างครับ
ที่ ที่ทายมานั้นผิดหมดเลยทั้งหมดเลย
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
ผิดหมดเลย
ไม่มีจีนสามอันดับแรกนะเอาสามอันดับแรกไม่มีทั้งจีนไม่มีทั้งอเมริกาแล้วก็ไม่มีทั้งอินเดียเลยเหรอ
อ่า ถูกต้อง
โห
มาฟังกัน
เฮ้ย
อ่า
เริ่มจากอันดับสามก่อน
อ่าเริ่มอย่างนี้คืออย่างนี้เขาบอกว่ามาถามว่ามาจากไหนมาจาก World of เอ่อ Stat ซึ่งเขามีการทำสถิติ
มีคนไทยมีคนไทย
อ่าว่า
บราซิล
บราซิลอ่ะ
มีไหม
ไม่บราซิลเดี๋ยวนะดูก่อน
หนึ่งในสามอ่ะหนึ่งในสามก่อน
บราซิลบราซิลติดหนึ่งในสิบ
อ่าแต่ไม่ใช่หนึ่งในสาม
อ่า
พี่สุรัตนาทายว่าฝรั่งเศส
ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ติดหนึ่งในสาม
โหหนึ่งในสามต้องขนาดไหนตอนนี้มีคนเริ่มทายประเทศไทยแล้ว พี่
<laughs> ใกล้ตัวมาก
พี่หน่อย พี่หน่อยมาลัยทิพย์เริ่มอ่ะเอ๊ะเหลือไอ้ประเทศไทยนี่แหละวะ
เอออ้าวอันดับของ
สามก่อนอ่ะ
อ่าอันดับไล่ลงมาเลยตั้งแต่อ่าตั้งแต่สิบเลยแล้วกัน
อ่ะสิบมา
สิบอาร์เจนตินา
อ่า
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ตามต่อมาด้วยรัสเซียอันดับที่เก้า
อ่า
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สหราชอาณาจักรอันดับที่แปด
อังกฤษอืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่า
บราซิล
อันดับที่เจ็ด
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่เจ็ด
อ่า
อันดับที่หกคืออเมริกา
อ๋อ
เออ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันดับที่
ที่ห้า
ห้านะครับ อันดับที่ห้าเป็น เอ้ย ไม่ใช่อันดับที่หก เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ่อ อันดับที่หก
ห้า
อันดับที่ห้าเป็นเยอรมนี
อ่า อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันดับที่สี่
ฝรั่งเศส
เป็นอันดับที่สี่เหรอ
เออ ฝรั่งเศส สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
เออจริงๆผมยังคิดในใจเลยว่าฝรั่งเศสเราลืมคิดได้ไง แล้วตกลงสาม สอง หนึ่งเลยอยากรู้เลย สเปนต้องมีอ่ะ
ไม่มี
เอ้ย
อันดับที่สามคือประเทศอิตาลี
อิตาลี
นอกใจเมีย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อิตาลี โอ
อิตาลีหนุ่มอิตาลี
้ น่ากลัวเหลือเกินเนี่ย อิตาล
เอออิตาลีนะเออ
ี นะฮะ
นะ
อันดับสองต่อเลยอยากรู้
อันดับสองคือเดนมาร์ก
เดนมาร์กไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าติดโผนะ
เออ เราไม่เคยได้ยินว่าแบบว่าหนุ่มเดนมาร์กมีความแสบอะไรยังไงเราก็คิดว่าเขาก็รีดนมโค
เออ เออ มูตาลีรีดรีดรีด
รีดนู่นรีดรีดนมโค เออ ไม่ได้นอกใจ
เออ หรืออาจจะเอาโคเป็นเมีย
หรือเอาโคไป <laughs> รีดไปรีดมา
ได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
และอันดับที่หนึ่ง
และอันดับที่หนึ่ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในโลก
นั่นก็คือ
ได้แก่ ไทยแลนด์
<laughs>
ไทยแลนด์
ดีใจกันไหมเนี่ย จริงเหรอ ใครเป็นคนทำเนี่ย
นี่เข้ามาเลยนี่เป็นผลการสำรวจจากองค์กรต่างๆของ ดูเล็กซ์ ถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัย
ซึ่งเขาได้รวบรวมจากแหล่งข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศ และอัตราการนอกใจจากวารสารทางวิชาการ และองค์กรเกี่ยวกับเรื่องของบทความเรื่องพฤติกรรมทางสังคม World of Stat เกี่ยวกับเรื่องราวของการระบุชัดเจนแล้วนะครับว่าภาพรวมต่างๆเหล่านี้เก็บข้อมูลมาจากแต่ละประเทศเอามาทำเป็นสถิติ
อืม
ปรากฏว่าไทยแลนด์ของเรานอกใจเมียสูงสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
นี่ นะฮะ ชาติ อ่า ชาติไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ โชคดีที่ไม่มีเมีย
<laughs> ชาย ชายไทยไม่แพ้ชายไทยในโลก ผมขำเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
เออ ทำไมอ่ะ เขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์แน่ๆเลยอ่ะ
เขาเอาแกเป็นที่ตั้งหรือเปล่า
ไม่ใช่สินะนี่คุณพรพิมลส่งมาบอกทายถูกมีรางวัลไหมนะเฉลยแล้ว
เออไทยแลนด์
เฉลยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เออ เป็นไปได้ไง
เออ
นั่นน่ะสิ ผมคิดเพราะเขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์แหละแล้วเขาก็
เพราะว่าถ้าตีไม่เป็นจำ ถ้าตีเป็นจำนวนคนเนี่ยก็ต้องเป็นสาม สอง หนึ่ง ก็คือต้องเป็นประเทศที่ผมว่าเมื่อกี้ แต่พอตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เอามันก็มีโอกาสนะครับ มันก็มีโอกาสสูสีได้ น่ากลัวมากนะฮะ เออ นี่คือการทำนะครับ ว- วิเคราะห์วิจัยมาฝากกันว่าชายใดนะที่มีโอกาสนอกใจคนที่บ้านประเทศใดนอกใจที่บ้าน อันดับที่สองอะไรนะ เดนมาร์ก
เดนมาร์ก
เออ อันดับที่สาม อิตาลี
ใช่
ชายไทยนี่คว่ำแชมป์นะฮะคว่ำเลยนะฮะ
ความแชมป์ไปเลยนะฮะเออเขาบอกเลย
ทั้งอิตาลีเดนมาร์กยังสู้ไม่ได้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะฮะนะ
นะ อ่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับ เอามาฝากกันนะครับ ถึงสองเรื่องเลยด้วยนะ ในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวเลยด้วยนะครับ นะ ในช่วงนี้นะครับ
อ่ะ
ต้องขอบคุณ
นี่ครับ งาดำ
อินน่าครับ
อินนานะฮะซึ่งเขามีหลายสูตรนะ มีทั้งแบบงาดำคั่วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล
อ่า เป็นเครื่องดื่มงาดำ
นี่นะฮะ
เขาบอกอร่อยมาก
ใช่ถูกต้อง แล้วก็มีงาดำคั่วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผสมกับข้าวโพดฟักทองและลูกเดือย อันนี้เขาส่งมาแต่ยังไม่ได้ทาน
อีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง แล้วก็สูตรที่พี่ท็อปทานแล้วเมื่อเช้านี้
ลองแล้ว ก็คือ
งาดำคั่วแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผสมกับผักขึ้นช่ายและบรอกโคลี
โอ
เอออันนี้เลิศมาก
้
ไม่มีไขมันทรานส์ไม่เติมน้ำตาล และใช้ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว
อ่ะ เดี๋ยววันไหนก็ต้องลองหน่อยละนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอามาตั้งโชว์ในรายการของเรา
แล้วก็ทานกันตรงนี้เลย
ใช่ถูกต้องชงกันให้เห็นเลยนะฮะหนึ่งหนึ่งถุงเนี่ยมีสิบซอง
มันเป็นขึ้นแช่แบบใหญ่ๆแน่เลยใช่ไหมไม่ใช่ขึ้นแช่เล็กๆกับที่เราใส่ก๋วยเตี๋ยวกันนะเป็นขึ้นแช่อันใหญ่ๆเลยอันที่เขาว่าปั่นกินกันอยู่ฮิตอยู่พักหนึ่งเลยด้วย
อ่าหนึ่งถุงมีสิบซอง ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ นะแล้วก็เอามาเอามาเอามาบดบดบดแปรรูปเป็นผง
อ่าเป็นผงนะครับนะ แล้วก็ชงทานได้เลยด้วยเช่นกัน
ใช่
อ่ะ นะไปหาซื้อได้ใกล้บ้านของคุณเลยนะครับนะ
นะฮะก็เรียกว่า
หรือว่าทางนี้แหละครับ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าบาร์ของเราเลยนะครับ
ใช่ เรื่องธัญพืชเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ อย่าเอาพูดตรงๆหนึ่งในคนที่สุขภาพดี
อืม ครับ
และต้องยอมรับว่าเขาหกสิบห้าแต่เขายังดูเป๊ะปังแล้วก็สุขภาพดีมากไม่มีโรค
อ่า พอเขาทานธัญพืชเนี่ยเหรอ
ก็ตอนเช้ามันก็ปั่นผ่านธัญพืชกินไง พี่เบิร์ดธงชัยไง
อ๋อ อ๋อเหรอ
จริงๆ
อ่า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 
ปั่นผักรวมอะไรกิน แต่ว่าเราที่เกียจมานั่งปั่นเราก็กินอย่างนี้เลยงาดำ
อ่า ใช่ แบบนี้ก็สะดวก
ผสมนี่เลยบรอกโคลี
และ ลดความวุ่นวายลดเวลาเพราะพี่เบิร์ดเขาอาจจะไม่ต้องรีบไปทำงานตอนเช้า
อ่า
ถ้าเกิดว่าทุกคนจะต้องตื่นมาไปมีธุระปะปังตอนกินแบบนี้ง่ายกว่า
กินแบบนี้ง่ายกว่า แล้วก็มีฮาลาลด้วยนะฮะ
นะครับ อ่าอิสลามสามารถทานได้
มุสลิมกินได้
พี่น้องมุสลิมทานได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะ
ใช่ นะฮะแล้วก็บอกว่าถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาอาหารสุขภาพที่ดื่มง่ายอร่อยจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ด้วยอินน่างาดำ
จ้า แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยครับในช่วงเวลาของท็อปกี้ขยี้ข่าวนะครับ
อืม
ขอบคุณพี่ท็อปนะครับนะมานั่งคุยกันแล้วก็เดี๋ยวอยู่กันต่อกับพี่ท็อปยาวๆไปจนถึงช่วงบ่ายเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ท็อปกี้